ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่อ่าสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมด้วยท่านอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับ ท่านจิรเสกวัฒนมงคลหรือว่าอานิมโกบอของพวกเรานะครับผม วันนี้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งแปดสองสาม นะครับ อ่าเป็นเคสของนายทศพรเศรษฐพฤกษา อายุ ห้าสิบสอง ปี ตรงนี้อยู่ที่อ่าเรียกว่าซอยโกบอเก้านะครับผม อาการป่วยของท่านนะครับ ที่ติดเตียงเป็นเพราะว่า เส้นเลือดตีบในสมองนะครับ แล้วก็เป็นโรคปอดโรคไตนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งมาเป็นแบบสองสามเดือนเลยนะครับ แล้วก็มีวันนี้ ทางพี่นิ่มก็ได้นำรถเข็นมามอบให้เดี๋ยวให้พี่นิ่มกล่าวหน่อยครับผม
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณต่อซึ่งสมัยเด็กก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็บ้านก็อปอสก็เหมือนเป็นญาติกันเลยบ้านนี้ก็วันนี้เมื่อกี้ได้รับโทรศัพท์จากในใน เฟซบุ๊ก ก็เออเลยพิมพ์เข้ามาก็เลยอยู่ที่วัดสันติที่ช่วยเหลือผู้ประสบเอ่ออัคคีภัยอยู่ก็เห็นปุ๊บก็เลย รีบเอารถวินแชร์มาให้เลยพอรับตัวเอ่อโทรศัพท์ปุ๊บก็เอามาเลยให้เลยครับเผื่อยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณต่อแล้วก็ให้กับทางนปอสนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับอ่าแล้วก็ คุณยายเป็นคนดูแลเนาะเราวันนี้ได้รถเข็นมาจะได้ได้ใช้ประมาณไหนบ้างครับรถเข็นนี้
ใช้ประมาณหลายตลอดนะ
ครับ
ถ้าทางเขาจะเดินไม่
ไม่ได้เนาะมีความจำเป็นต้องใช้
เดินก็จะทำกายภาพให้เขาถ้า
ครับ
เอาจากคุณนิ่มมาก็เนี่ยไปทำกายภาพให้ให้เขาก็ขอบคุณคุณนิ่มมากนะคะขอบคุณมากมากเลยขอให้เจริญนะคะ
ครับ
อืม
ครับผมนะครับสุดท้ายนี้ครับเราก็นะครับ ฝากขอฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับชมรมนะครับผมวันนี้นะครับซึ่งพี่ใหญ่ของเรานะครับได้ได้ทราบข่าวก็รีบมาเลยนะครับผมทั้งที่ตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกาะติดสถานการณ์ที่วัดสันตินะครับที่เห็นไฟไหม้นะครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ร่วม ติดตามและบริจาคกันเข้ามานะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับมีความสุขสมหวังนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุดท้ายนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม